ทุกๆ 40 วินาทีมีคนหนึ่งคนประสบกับโรคหลอดเลือดสมองทุกๆ 3.5 นาที จะมีคนหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากมัน แต่ผู้สูงอายุไม่ทราบเรื่องนี้นิสัยการใช้ห้องน้ำของคุณอาจเป็นผู้ร้ายที่ซ่อนอยู่การนั่งนานๆ หรือการปัสสาวะ หรือแม้แต่การหายใจในระหว่างการเช็ดตัว ซึ่งเป็นพฤติกรรมง่ายๆเหล่านี้ สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้มากกว่า 300%ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุถึง 99%ไม่ทราบ ใช่ที่ที่คุณไปทุกวันอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง โดยไม่รู้ตัวถึง 300%โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอายุ 65 ปีขึ้นไป และส่วนใหญ่ของแพทย์ก็ไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์ได้เตือนเรามาหลายปีแล้ว พฤติกรรมประจำวันเหล่านี้ มีผลต่อความดันโลหิตความตึงตัวของหลอดเลือดสมองที่ได้รับออกซิเจน และปัจจัยอื่น ๆ เรียงลำดับจากความเสี่ยงต่ำไปสูงวิดีโอนี้ ระบุถึงกิจกรรมในห้องน้ำ7อย่างที่เงียบๆ สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองได้สูงสุดถึง 300%เกือบทุกคนที่สูงอายุ ก็ทำพฤติกรรมแรกนี้ทุกวัน ดังนั้นขอให้คุณอยู่ที่นั่น แต่เพียงแค่การกระทำนี้ ก็สามารถทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น 90 mmHg ได้แค่นั้นก็เพียงพอ ที่จะทำให้ส่วนที่อ่อนแอในสมองของคุณแตกออกได้แล้ว จากการวิจัยล่าสุดระบุว่ามันสามารถทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีข้อมูลทั้งหมดในภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้รับการสนับสนุน โดยการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดที่ทีมของเราได้ดำเนินการทุกลิงก์อ้างอิงก็รวมอยู่ในคำอธิบายด้านล่างเช่นกันที่นี่ไม่มีการคาดเดานี่คือข้อเท็จจริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ตอนนี้ฉันมีคำถามสำหรับคุณคุณเริ่มต้นวันของคุณอย่างไรด้วยมื้อเช้า วันนี้เช้าทานอาหารเช้าที่อิ่มอร่อยกันอย่างไรบ้าง แสดงความคิดเห็นบอกเราได้เลยเราจะตรวจสอบสิ่งที่คุณพูด และเพิ่มหรือลบตามความจำเป็นเรากำลังอ่าน และตอบทุกความคิดเห็นอยู่เริ่มกันเลยดีกว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับนิสัยที่ 7 และวิธีที่มันค่อยๆทำลายสมองของคุณในทุกเช้ากันเถอะ ตอนเช้าอย่างที่ 7 คือการปัสสาวะอย่างเร่งรีบ โดยไม่ปล่อยให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ดูเหมือนจะไม่มีอันตรายอะไร แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง โดยตรงอย่างหนึ่งคือการปัสสาวะไม่สุด ซึ่งสามารถเพิ่มความดันโลหิตซิสโตลิกได้สูงสุดถึง 30 มิลลิเมตรประหลอดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร International Journal of Urogenital Surgery ถ้ากระเพาะปัสสาวะไม่ถูกทำให้ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ร่างกายจะอยู่ในสภาวะการตอบสนองต่อการต่อสู้ หลบหนีที่อ่อนแอ กระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกสิ่งนี้ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นหลอดเลือดตีบ และลดปริมาณออกซิเจนที่ไปถึงสมองเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการแตกของคราบจุลินทรีย์ และโรคหลอดเลือดสมอง และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดยังมาไม่ถึง ผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปมีกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะ ที่ช่วยในการขับปัสสาวะออกจากกระเพาะปัสสาวะลดลงมากกว่า 50%นี่หมายความว่าถึงแม้ว่า คุณจะคิดว่าคุณเสร็จแล้ว อาจจะไม่ใช่การคั่งของปัสสาวะอาจเกิดขึ้นทีละน้อยตามรายงานของวารสารระบบทางเดินปัสสาวะยุโรปปัสสาวะค้างหลังการถ่ายปัสสาวะ เป็นเรื่องปกติในผู้สูงอายุแต่จะปรากฏให้เห็นได้ยากจนกว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่สิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดสมองอย่างไร ทุกอย่างการกักเก็บน้ำเรื้อรังทำให้ไตทำงานหนักขึ้นเพิ่มความดันโลหิต และเพิ่มกิจกรรมของเรนิน แองจิโอเทนซิน ซึ่งเร่งการแก่ของหลอดเลือดแดงร่างกายของคุณเข้าสู่พายุความดันเกือบทุกเช้า โดยที่คุณไม่รู้ตัวนี่คือวิธีการปรับปรุงทำช้าๆ หลังจากปัสสาวะแล้วรอ 10 วินาทีแล้วลองอีกครั้งตามที่สถาบันการวิจัยแห่งชาติด้านการชราระดับความดันในกระเพาะปัสสาวะ สามารถลดลงได้สูงสุดถึง 60% หากคุณเป็นผู้ชายที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโตให้ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับยาต้านอัลฟาพวกเขาช่วยคลายกล้ามเนื้อของกระเพาะปัสสาวะผู้หญิง จะได้รับประโยชน์จากการรักษากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานโดยเฉพาะ หลังคลอดหรือหลังวัยหมดประจำเดือน กฎข้อที่ 6 คือแปรงฟันแค่วันละ1ครั้ง หรือไม่แปรงเลยในตอนกลางคืนนั่นดูเหมือนไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหม แต่ศาสตร์ไม่เห็นด้วยปากของคุณเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เปราะบางที่สุดที่โรคหลอดเลือดสมองสามารถเริ่มต้นได้ และมันเกิดขึ้นอย่างเงียบๆมหาวิทยาลัยเซาโครไนได้ค้นพบว่าผู้สูงอายุที่แปรงฟันเพียงวันละ1ครั้งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองสูงกว่าผู้สูงอายุที่แปรงฟันวันละ2ครั้งถึง 70% เพียงแค่นั้นโอกาสที่คนจะไม่แปรงฟันตอนกลางคืนเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่านี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ถ้าไม่แปรงฟันตอนกลางคืนแผ่นคราบจะสะสมตลอดทั้งคืนแบคทีเรียที่สร้างคราบจุลินทรีย์ จะไม่อยู่ในปากผ่านรูเล็กๆในเหงือกพวกมันเข้าสู่เลือดของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คุณมีโรคเหงือกอักเสบ หรือปริทันอักเสบโรคเหล่านี้ มีผลกระทบต่อประชากรที่มีอายุมากกว่า 65 ปีมากกว่าครึ่งหนึ่ง เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายแล้วจุลินทรีย์จะกระตุ้นหลอดเลือดแดงของคุณการอักเสบนี้ทำให้เลือดของคุณหนาขึ้นและเหนียวขึ้นเพิ่มโอกาสในการแข็งตัวนอกจากนี้ลิ่มเลือดยังเป็นสาเหตุหลักของโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีธรรมดาตามการศึกษาที่เผยแพร่ในปี 2019 ในวารสารทางการของสมาคมหัวใจแห่งอเมริกาสโตรกพบว่าผู้ที่มีโรคเหงือกมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองสูงกว่าคนที่ไม่มีโรคเหงือกถึง2เท่าแม้จะควบคุมการสูบบุหรี่อายุและความดันโลหิตแล้วก็ตาม แบคทีเรียในช่องปากมีความแข็งแกร่งขนาดนั้นเข้าสู่กระแสเลือดและทำให้เกิดความเสียหายต่อชั้นในของหลอดเลือดแดงเรียกว่า ภาวะการทำงานของเยื่อบุผิวหลอดเลือดผิดปกติ เยื่อบุภายในของหลอดเลือดสมองเป็นแนวป้องกันแรก และถ้าถูกทำลายลิ่มเลือดสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วดังนั้นทำไมมันถึงสำคัญมากขึ้นในห้องน้ำเพราะส่วนใหญ่ของคนไม่รู้ถึงความสำคัญของเทคนิคการทำความสะอาดฟันความถี่และเวลาที่เหมาะสม ผู้สูงอายุส่วนใหญ่แปรงฟันวันละ1ครั้งโดยทั่วไปในตอนเช้า แต่การทำเช่นนี้ไม่สามารถแก้ไขการเติบโตของแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในช่วง 8 ชั่วโมงที่นอนหลับได้ตอนกลางคืนน้ำลายน้อยลงทำให้เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับแบคทีเรียการแปรงฟันไม่ใช่แค่ตอนเช้า แต่ควรทำก่อนนอนด้วย นอกจากนี้ควรใช้แปรงสีฟันที่มีขนแปรงนุ่ม และกดเบาๆการแปรงฟันมากเกินไปอาจทำให้เหงือกบาดเจ็บมากขึ้น และเปิดทางให้แบคทีเรียเข้าสู่หลอดเลือดแดงโดยตรงได้ และมีข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งใช้ยาสีฟันที่คุณใช้ด้วยตามรายงานของวารสารการวิจัยทางทันตกรรมเกี่ยวกับเหงือกผู้สูงอายุ ที่ใช้ยาสีฟันฟลูออรีนสแตนรายงานว่ามีการลดลงของโปรตีน CIACTIVE และสัญญาณการอักเสบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดสมองมากกว่า 40% นั่นน่าทึ่งจริง ๆ การใช้ยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำสำหรับการรักษาโรคเหงือกอักเสบ สามารถมีผลดีเกินกว่าที่เหงือกอย่าลืมลิ้นด้วยนะกลุ่มแบคทีเรียจะชั้นหนาในช่วงกลางคืนนอกจากแปรงสีฟันแล้วให้ใช้ที่ทำความสะอาดลิ้นด้วยจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสุขอนามัยช่องปากของผู้สูงอายุในญี่ปุ่นพบว่า เครื่องทำความสะอาดลิ้นสามารถกำจัดสารประกอบกำมะถันที่ระเหยได้มากถึง 78% เมื่อเทียบกับการแปรงฟันเพียงอย่างเดียว และอย่าลืมใช้ไหมขัดฟันด้วย ไม่ใช่การตัดสินใจตามข้อมูลของศูนย์ควบคุม และป้องกันโรคผู้สูงอายุ ที่ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองต่ำกว่า24%เนื่องจากการใช้ไหมขัดฟันช่วยกำจัดคราบจุลินทรีย์บางชนิด ที่ทำให้แบคทีเรียเข้าสู่กระแสเลือดลองคิดดูสิคุณจะใส่แบคทีเรียลงในแผลที่ผิวหนังเป็นประจำไหม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ใช้ไหมขัดฟัน ข้อที่ 5 คือการขาดน้ำและต้องไปห้องน้ำทันทีที่ตื่นนอนตอนเช้าเงียบๆนี่คือเรื่องที่อันตรายถึงชีวิตส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุไม่ทราบถึงความเสี่ยงของการไม่ดื่มอะไรเลย และปัสสาวะทันทีที่ตื่นนอนแม้ จะมีข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่น่ากลัวก็ตามตอนเช้าที่คุณตื่นขึ้นร่างกายของคุณอยู่ในสภาพขาดน้ำมากที่สุด หัวใจของคุณทำงานหนักขึ้นหลอดเลือดแดงแคบลง และเลือดข้นขึ้นทำให้ต้องสูบเลือดที่ข้นเหมือนโคลนผ่านหลอดเลือดที่แคบลงการเบ่งขณะปัสสาวะ เป็นการรวมกันที่นำไปสู่หายนะหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองในช่วงเช้ามืดเพิ่มขึ้นมากกว่า 80% คือการขาดน้ำตามการศึกษาที่เผยแพร่ในเดอะแลนซิตระบุว่า ในช่วงกลางคืนร่างกายจะสูญเสียน้ำผ่านการหายใจปัสสาวะ และเหงื่อปริมาณเลือดลดลง นอกจากนี้การเปลี่ยนท่าทางอย่างกระทันหันปริมาณเลือดต่ำและการเบ่งอุจจาระล้วนสามารถมีส่วนทำให้การไหลเวียนของเลือดไปยังสมองลดลงอย่างรุนแรงหลังจากการขาดน้ำสำหรับผู้สูงอายุ ที่มีคราบจุลินทรีย์ หรือหลอดเลือดตีบแคบอยู่แล้วนี่หมายถึงการขาดแคลนการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ซึ่งอาจนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดอย่างรุนแรงได้แต่ยังไม่หมดแค่นั้น จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยโตเกียวระบุว่าการขาดน้ำในตอนเช้าสามารถเพิ่มการรวมตัวของเกล็ดเลือดได้ถึง 30% สิ่งนี้หมายความว่าเลือดแข็งตัวได้ง่ายขึ้น ซึ่งการแข็งตัวของเลือดสามารถทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้นี่หมายความว่า คุณต้องลุกขึ้นแล้วเซไปเซมาไปห้องน้ำ และเมื่อร่างกายแห้งแล้งก็ต้องขับปัสสาวะ ซึ่งจะเป็นภาระหนักต่อหัวใจสมองและหลอดเลือด สถานการณ์เลวร้ายกำลังจะมาถึงแล้วในผู้สูงอายุการตอบสนองต่อความกระหายน้ำมักจะลดลง สิ่งนี้บ่งชี้ว่าร่างกายของคุณแม้ในขณะที่ต้องการน้ำอย่างมากก็ไม่ได้บังคับให้คุณดื่มน้ำแม้ว่า คุณอาจไม่สังเกตเห็น แต่ร่างกายของคุณอยู่ในภาวะขาดน้ำนี่คือเหตุผลว่า ทำไมผู้สูงอายุถึงมักมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบตันในตอนเช้า มันมากกว่าความบังเอิญตอนเช้าเป็นนิสัยที่ไม่ดีมีทางเลือกอื่นก่อนลุกจากเตียงให้แน่ใจว่า คุณได้ดื่มน้ำอย่างน้อย 300-500 มิลลิลิตรวางแก้ว หรือขวดน้ำไว้ข้างเตียงนั่นควรเป็นการกระทำแรกของคุณสิ่งนี้ จะเพิ่มความหนืดของเลือดทันที และกำจัดการลดลงอย่างกระทันหันของการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองเมื่อยืน ตามการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารโภชนาการคลินิกของสหรัฐอเมริกาการดื่มน้ำก่อนลุกขึ้นช่วยลดความดันโลหิตต่ำเมื่อยืนผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง และการล้มลงสูงถึง 61% นอกจากนี้การรู้สึกเวียนศีรษะ เมื่อปัสสาวะในตอนเช้าเป็นสัญญาณเตือน สมองของคุณไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอนั่งบนโถส้วมใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าออกอย่างนุ่มนวล และไม่ตึงเครียดมันไม่ใช่แค่การแก่ตัวลงโรคหลอดเลือดสมองเป็นสัญญาณเตือนเมื่อคุณรู้สึกว่าตาของคุณแคบลง หรือได้ยินเสียงก้องในหูหลังจากปัสสาวะข้อที่ 4 คือการอาบน้ำร้อนนานๆในตอนเช้า โดยไม่ให้ร่างกายเย็นลง มันดูเหมือนจะเป็นการปลอบประโลมเริ่มต้นวันใหม่และบรรเทาข้อตึงเครียดด้วยการอาบน้ำร้อนนานๆอย่างไรก็ตามหากคุณเป็นผู้สูงอายุนิสัยนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองในทางที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณข้ามขั้นตอนการทำให้เย็นในที่สุดนี่คือวิทยาศาสตร์การอาบน้ำร้อนทำให้หลอดเลือดขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้ความดันโลหิตลดลงอย่างรวดเร็วตอนนี้ถ้ากินยาลดความดันโลหิตผลกระทบจะรุนแรงยิ่งขึ้นเพียงแค่สัมผัสกับน้ำร้อนเป็นเวลา 15 นาทีความดันโลหิตซิสโตลิกของผู้สูงอายุลดลงมากกว่า 20 มิลลิเมตรปรอทการลดความดันโลหิตในลักษณะนั้นอาจรู้สึกดี แต่เมื่อคุณออกจากการอาบน้ำร้อน และออกไปสู่ความเย็นคุณจะรู้ว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นนี่เป็นไปตามการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารศีรวิทยาประยุกต์หลอดเลือดหดตัวอย่างกระทันหันการหดตัวนี้ทำให้ความดันโลหิตกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งซึ่งเรียกว่าการหดตัวของหลอดเลือดแต่ตอนนี้มันบ้าไปแล้วร่างกายของคุณกำลังพยายามควบคุมอุณหภูมิ และความดันในเวลาเดียวกันนอกจากนี้ในช่วงเวลานั้นหากหลอดเลือดตีบ หรือมีการสะสมของคราบจุลินทรีย์ความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในความเป็นจริงการศึกษาที่ดำเนินการในฟินแลนด์ในปี 2015 พบว่า ผู้ที่อาบน้ำร้อนเป็นเวลานานโดยไม่ให้เย็นลงบ่อยๆโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า 65 ปีมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองในตอนเช้ามากกว่าคนอื่นถึง2เท่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และความดันอย่างกระทันหันทำให้หลอดเลือดได้รับความเครียดมากขึ้นเรื่อยๆความตึงเครียดนี้อาจทำให้คราบจุลินทรีย์หลุดออกหรือส่วนที่อ่อนแอของผนังหลอดเลือดแตกได้การเขย่ากระป๋องโคลาที่แตกก็เช่นกันเมื่อบางสิ่งแตกมันจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆน้ำร้อนจะทำให้คุณเหงื่อออกในที่สุดแต่เนื่องจากมันระเหยในห้องน้ำคุณอาจไม่สังเกตเห็นมันเหงื่อที่ซ่อนอยู่นั้นสามารถทำให้เลือดข้นขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดได้ การเพิ่มรอบการขยายและหดตัวของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแดงสับสนก่อนที่คุณจะออกจากบ้านแล้ว เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร คุณสามารถข้ามการอาบน้ำได้แต่ควรใช้เวลาสุดท้าย 30 วินาที ด้วยน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นสิ่งนี้ ช่วยทำให้หลอดเลือดมีเสถียรภาพลดความดันโลหิต และทำให้ร่างกายปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิรอบข้างได้ง่ายขึ้น การทำให้ร่างกายเย็นลงอย่างง่ายนี้ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองการล้ม และอาการเวียนศีรษะหลังอาบน้ำในผู้สูงอายุ ได้มากกว่า 50%อ้างอิงจากการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Temperature นอกจากนี้หลีกเลี่ยงการยืนอยู่ในน้ำเป็นเวลานานสิ่งนี้ทำให้เลือดคั่งในขาและลดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง เคลื่อนไหวอย่างช้าๆขยับเท้าเล็กน้อย และถ้ารู้สึกเวียนหัวแม้แต่น้อยให้หาที่นั่งบนม้านั่งอาบน้ำหรือชั้นวางเสมอการเบ่ง เพื่อขับก๊าซออกมาเป็นสิ่งที่3นี่เป็นอันตราย และน่าแปลกใจที่พบได้บ่อยผู้สูงอายุ ที่มีอายุมากกว่า 65 ปีมากกว่า 40%ประสบปัญหาท้องผูกเรื้อรัง และหลายคนในนั้นมีความยากลำบากแม้แต่การขับถ่ายธรรมดา ความจริงที่น่าเศร้าคือการเบ่งเพื่อใช้ห้องน้ำสามารถทำให้หลอดเลือดในสมองแตกได้จริงๆ การเบ่งอุจจาระอย่างรุนแรงไม่เพียง แต่เพิ่มความดันโลหิตเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีเลือดออกในสมองประมาณ 300%ด้วยตามการศึกษาที่เป็นนวัตกรรม ซึ่งเผยแพร่ในวารสารทางการของสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา Stroke โรคหลอดเลือดสมองชนิดเลือดออกในสมองเป็นชนิดที่อันตรายที่สุดทำไม เพราะถ้ากดดันมากเกินไปมันจะกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวของวาล์วจากนั้นให้ใช้แรง และกลั้นหายใจเหมือนตอนยกของหนักสิ่งนี้ทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และบางครั้งอาจเพิ่มขึ้นเกือบ 50 mmHg ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ร่างกายของคนหนุ่มสาวที่มีสุขภาพดีสามารถทนต่อการเพิ่มขึ้นนั้นได้อย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุที่มีหลอดเลือดตีบ หรือมีคราบจุลินทรีย์สะสมการแตกอย่างกระทันหันนั้นอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้จุดอ่อนเล็กๆจุดหนึ่งอาจทำให้ผนังหลอดเลือดแตกได้ความเสียหายเกิดขึ้นทันที แต่ปัญหาไม่ได้จบแค่นั้น โดยไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีโอกาสครั้งที่สองนอกจากนี้ความดันในกะโหลกศีรษะยังเพิ่มขึ้นเนื่องจากความเครียดสิ่งนี้หมายความว่าความดันในหัวจะเพิ่มขึ้นเมื่อไปห้องน้ำความดันโลหิตสูงขึ้น และการไหลเวียนของออกซิเจนลดลงพร้อมกันนั้นอาจเกิดพายุที่สมบูรณ์แบบในไม่กี่ปีข้างหน้าอาจเกิดขึ้นได้แม้เพียงครั้งเดียว ผลที่ตามมาคือการปฏิบัตินี้มีความเสี่ยงมากขึ้นส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุ จะนั่งบนโถส้วมสูงซึ่งจริงๆแล้วขัดกับวิธีที่ร่างกายของคุณถูกออกแบบมาให้ทำงานตามธรรมชาติ เมื่อเข่าของคุณอยู่ที่มุม 90 องศาลำไส้ใหญ่จะงอด้วยเหตุนี้ จึงต้องออกแรงเมื่อถ่ายอุจจาระ แต่ถ้านั่งยองๆหรือยกเท้าขึ้นบนแท่นลำไส้จะตรงขึ้น สิ่งนี้ช่วยลดความจำเป็นในการออกแรงปัญหานี้ ต้องการการบริโภคของเหลวเพื่อแก้ไข เพื่อทำให้อุจจาระนุ่มนวลให้ดื่มน้ำวันละ1 5-2 ลิตรเพิ่มอาหารที่มีเส้นใยสูงเช่นเมล็ดเจียข้าวโอ๊ตและพลัมตามการศึกษาของมหาวิทยาลัยโอวาพลัมสามารถปรับปรุงความสม่ำเสมอของลำไส้ได้สูงสุดถึง 60% การเคลื่อนไหวก็สำคัญมากเช่นกันการเดินเล่นในตอนเช้าเป็นเวลา 10 นาที สามารถเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้อาหารผ่านลำไส้ด้วยการเคลื่อนไหวแบบคลื่นนี้ยิ่งเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้หลีกเลี่ยงการนั่งบนโถส้วมเป็นเวลานานเมื่อคุณอยู่ภายใต้ความกดดันมากๆสมองจะสั่งให้ร่างกายผ่อนคลาย ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นริดสีดวงทวารเข้าไปเถอะดูด้วยตัวเองแล้วออกไปเถอะถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ จนถึงตอนนี้กรุณาคลิกที่ไอคอนระฆัง และกดติดตามและกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดอะไรอีกต่อไป ประการที่ 2 คือการใช้เวลาในห้องน้ำกับการดูโทรศัพท์มือถือมากเกินไปอาจจะเป็นคุณด้วย ทุกคนเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะคุณนำโทรศัพท์มือถือไปที่ห้องน้ำแล้วดูรอบๆตอบข้อความและเช็คข่าว แต่สำหรับผู้สูงอายุการกระทำนี้ไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัย เลยมันอันตรายหลายวิธี เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองอย่างละเอียดอ่อน ดังนั้นนั่นคือเหตุผลประการแรกการไม่เคลื่อนไหว เป็นเวลานานจะลดการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง โดยเฉพาะเมื่อคุณนั่งหรือย่อตัวเพื่อใช้ห้องน้ำถ้าคุณงอเข่า และกดท้องส่วนล่างเลือดจะไหลช้าลง นั่นบ่งชี้ว่าการไหลเวียนของเลือดในส่วนล่างของร่างกายทำงานไม่ถูกต้องเลือดจะไหลไปที่ขา และการไหลเวียนของเลือดในสมองลดลงการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Neurobiology ระบุว่าการนั่งนิ่งเกิน 15 นาที สามารถลดการไหลเวียนของเลือดในสมองของผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปได้สูงสุดถึง 17%นั่นเป็นการลดลงที่น่าทึ่งสมองของคุณต้องการ ออกซิเจนและการไหลเวียนของเลือดอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันความเสียหายของหลอดเลือด และการเกิดลิ่มเลือด และเมื่อการไหลเวียนของเลือดลดลงความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเรามาเพิ่มปัญหาความตึงเครียด และท่าทางที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้กันเถอะความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นแต่ยังมีอีกโทรศัพท์มีปัญหาอยู่แล้วทำไม การเลื่อนหน้าจอจะกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่อความเครียด การป้อนข้อมูลจากหน้าจอและแสงจะถูกตีความว่าเป็นสิ่งกระตุ้นโดยสมองแม้ แต่การอ่านหนังสืออย่างง่ายก็สามารถทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นหลอดเลือดหดตัว และอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีโรคหัวใจ และหลอดเลือดอยู่แล้วจากการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร Frontiers in Psychology ในปี 2020 พบว่าการใช้โทรศัพท์เพียงแค่ 10 นาที สามารถเพิ่มความดันโลหิตซิสโตลิก และชีพจรของผู้สูงอายุได้ถึง 15%ดังนั้นการนั่งเฉยๆ โดยไม่เคลื่อนไหวและกระตุ้นจิตใจในเวลาเดนนียวอกันจะเพิ่มความดันภายใน และขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองค์การรวมกันนั้น เป็นอันตรายถึงชีวิตสถานการณ์แย่ลงส่วนใหญ่ของคนจะโน้มศีรษะลงเมื่อดูโทรศัพท์มือถือในห้องน้ำท่าทางนั้นกดทับหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลัง ซึ่งเป็นหลอดเลือดสำคัญสองเส้นที่ส่งเลือดไปยังสมอง กลางและสมองน้อยโดยตรง ฟังก์ชันที่สำคัญอื่น ๆ ในพื้นที่เหล่านี้ ได้แก่การควบคุมการหายใจอัตราการเต้นของหัวใจ และการทรงตัวถ้าคุณโน้มศีรษะไปข้างใดข้างหนึ่งนานเกินไปคุณจะบังคับให้เลือดไหลไปยังบริเวณนั้นถ้าหากหลอดเลือดเหล่านั้นแคบลงแล้ว เนื่องจากอายุ หรือคราบจุลินทรีย์คุณก็จะเสี่ยงต่อการเกิดอาการหัวใจวายเงียบ นั่งอยู่เป็นเวลานานแล้วลุกขึ้นเร็วเกินไปทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และการไหลเวียนของเลือดลดลงสำหรับผู้สูงอายุควรทราบว่ามีภาวะความดันโลหิตต่ำเมื่อยืนขึ้นซึ่งหมายถึงความดันโลหิตลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อยืนขั้นตอนแรกของค็อกเทลโรคหลอดเลือดสมองคือการเลื่อนดูในห้องน้ำเราจะแก้ไขนิสัยนั้นได้อย่างไร ก่อนอื่นหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือในห้องน้ำหลีกเลี่ยงการเจรจาต่อรอง ห้องน้ำของคุณต้องไม่มีสิ่งรบกวนถ้าจำเป็นให้ตั้งนาฬิกาปลุกถ้าคุณอยู่ที่นั่นเกิน 5-7 นาทีแล้วนั่นคือการเกินขีดจำกัดความปลอดภัยแล้ว ประการที่ 2 โปรดระวังท่าทางของคุณนั่งให้ถูกต้อง และรักษาคอให้ตรงถ้าต้องอ่านให้ใช้เอกสารที่พิมพ์ออกมาแล้วที่สบายตาแต่ไม่ต้องอ่านเลย ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องหยุดไม่เข้าร่วมแล้วขั้นตอนที่ 3 คือการติดตามผลหลังจากใช้ห้องน้ำแล้วให้เดินเล่นประมาณ 2-3 นาทีสิ่งนี้ ช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดเพิ่มออกซิเจนในสมอง และทำให้ความดันกลับเป็นปกติมีการศึกษาพบว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองในผู้สูงอายุที่นั่งอยู่แล้ว เดินเล่นสั้นๆ ลดลง 30% สุดท้ายนี้ให้ใส่ใจในร่างกายของคุณอาการที่ไม่ควรมองข้ามได้แก่ความรู้สึกแสบในขาเมื่อยืนอยู่ เวียนศีรษะ หรือการมองเห็นที่พร่ามัวนั่นคือสัญญาณอย่ามองข้ามมันอย่างแรกคือการกลั้นหายใจ และออกแรงหรือยืนขึ้นอย่างรวดเร็วมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเกือบทุกคนที่มีอายุมากจะทำโดยไม่รู้ตัว เกิดปัญหาในการลุกจากห้องน้ำหรือรักษาสมดุลกลั้นหายใจ และเกร็งกล้ามเนื้อ แต่เพียงแค่นั้นก็เริ่มเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่อันตรายในร่างกายแล้วสำหรับผู้สูงอายุอาจนำไปสู่เหตุการณ์ทางสมองที่ร้ายแรงในไม่กี่วินาที มันเรียกว่าอาการเคลื่อนไหวของเท้าตามศัพท์ทางการแพทย์มันเกิดขึ้นเมื่อคุณออกแรงหรือกลั้นหายใจ แม้ว่าจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่โดยเฉพาะในห้องน้ำมันค่อนข้างอันตรายถ้าคุณกลั้นหายใจความดันจะสะสมในหน้าอกความดันจะลดการเต้นของหัวใจทันที และลดปริมาณเลือดที่กลับมาที่หัวใจสิ่งนี้ จะทำให้สมองของคุณขาดออกซิเจนที่ต้องการหลังจากนั้นร่างกายจะชดเชยมากเกินไป และฟื้นตัวอย่างรวดเร็วทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตามการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารคลินิกการแพทย์หัวใจระบุว่าการกลั้นหายใจขณะออกกำลังกายสามารถทำให้ความดันโลหิตซิสโตลิกเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 90 มิลลิเมตรประหลอดเกิดขึ้นทันที เหมือนกับการจุดชนวนระเบิดในหลอดเลือดแดงแรงดันระเบิดนั้นยังสามารถทำให้ผนังหลอดเลือดที่อ่อนแอ แผ่นคราบจุลินทรีย์ หรือการตีบตันแตกออกได้ด้วย โรคหลอดเลือดสมองเริ่มขึ้นภายในไม่กี่วินาที ตอนนี้เรามาดูเรื่องการลุกขึ้นอย่างรวดเร็วกันเถอะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำเมื่อยืนจะรู้สึกว่าความดันโลหิตลดลงในขณะที่ลุกขึ้นร่างกายของคุณต้องการเวลาในการปรับตัวให้คุ้นเคยกับการที่ปัจจัยกระตุ้นอาการวิงเวียนศีรษะ เช่นการกลั้นหายใจการลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือการออกแรงอย่างกระทันหัน สมองของคุณจะประสบกับการสูญเสียการรับรู้ทิศทางความดันโลหิตสูง และการขาดออกซิเจนในขณะนั้นเกิดลิ่มเลือด หรือหลอดเลือดแตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่ลุกจากท่านั่งในห้องน้ำอย่างรวดเร็วมีความเสี่ยงที่จะประสบกับความเสียหายของหลอดเลือด หรือหมดสติที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดสมองสูงกว่าปกติถึง 2.5 เท่าวารสารการแพทย์ทั่วไปของอังกฤษ กล่าวว่าการเปลี่ยนท่าทาง และการกลั้นหายใจ เป็นการรวมกันที่ทำให้ปัญหานี้รุนแรงที่สุด พายุที่สมบูรณ์แบบและเกิดขึ้นทุกวันแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุ จะมีความสามารถในการหายใจลดลงเมื่ออายุมากขึ้นเมื่อกระบังลมอ่อนแอลง และปอดแข็งตัวขึ้นพวกเขาจะกลั้นหายใจบ่อยขึ้น โดยไม่รู้ตัวไม่ว่าจะยืนอยู่ เช็ด ยื่นมือออกไป หรือออกแรงมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีอันตรายมันอันตรายถึงชีวิตแล้ว เราจะแก้ไขได้อย่างไร เริ่มต้นด้วยการฝึกหายใจใหม่ยืนอยู่ในขณะที่ฝึกหายใจออกช้าๆอย่าตื่นเต้น หรือหยุดนิ่งก่อนที่จะเคลื่อนไหวให้หายใจเข้าลึกๆนอกจากนี้ ให้หายใจออกอย่างนุ่มนวลพร้อมกับออกแรงสิ่งนี้ ช่วยลดความดันภายใน และรักษาการไหลของออกซิเจนไปยังสมองประการที่2ให้ไปอย่างช้าๆ โปรดออกจากห้องน้ำอย่างระมัดระวังนั่งแล้วหยุดนะคะวางมือบนต้นขายืนขึ้นแล้วหายใจออกหากจำเป็นให้ใช้ที่จับตามที่สมาคมโรคหลอดเลือดสมองแห่งสหรัฐอเมริกาผู้สูงอายุ สามารถลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองได้เกือบ 60% โดยการยืนอย่างช้าๆ และหายใจอย่างถูกต้องนั่นยอดเยี่ยมมาก ประการที่ 3 รักษาความระมัดระวังไว้เมื่อคุณใช้ห้องน้ำแล้วกลั้นหายใจให้หยุด และเริ่มใหม่อีกครั้งถ้าจำเป็นให้กลับไปที่ที่นั่งของคุณอย่ามองข้ามอาการเวียนศีรษะ หรือการมองเห็นเป็นจุดดำในขณะนั้นสมองของคุณกำลังต้องการออกซิเจนสุดท้ายนี้ ให้พิจารณาเทคโนโลยีช่วยเหลือ ที่นั่งโถสุขภัณฑ์สูงราวจับความปลอดภัย หรือกรอบโถสุขภัณฑ์สามารถให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจได้ถ้ากล้ามเนื้อของคุณอ่อนแอคุณมีแนวโน้มที่จะตึงเครียด และกลั้นหายใจมากขึ้นเมื่อความตึงเครียดลดลงความจำเป็นในการกัดฟันก็ลดลงเช่นกันสุดท้ายนี้ ตรวจสอบยาของคุณการใช้ยาความดันโลหิตสูง หรือยาขับปัสสาวะจะมีความเสี่ยงมากขึ้น ผลลัพธ์คือความดันโลหิตพื้นฐานลดลงนำไปสู่การเพิ่มขึ้น และลดลงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นหากคุณเคยเป็นลมรู้สึกเวียนหัว หรือปวดหัวหลังจากใช้ห้องน้ำให้ปรึกษาแพทย์ เพราะมันเกิดขึ้นทุกวันนั่นคือสัญญาณเตือนนิสัยแรกคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันเป็นอันตรายรู้สึกไม่ได้ และเป็นอัตโนมัติ การกลั้นหายใจ ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือเร่งรีบทำธุระในห้องน้ำเช่นพฤติกรรมเหล่านี้อาจนำไปสู่ความกดดันเงียบๆได้ และวันหนึ่งมันก็มาถึง และมาถึงอย่างรุนแรง7พฤติกรรมนี้อาจดูไม่สำคัญนัก แต่สำหรับผู้สูงอายุมันจะสะสมขึ้นทุกครั้งที่มีการกระทำแต่ละครั้งร่างกายของคุณจะเข้าใกล้จุดวิกฤต และเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ไม่มีการเตือนไม่มีความเมตตา แต่คุณมีอำนาจในระดับหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนิสัยการใช้ห้องน้ำสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการพัฒนาของสมองในอนาคตได้ก่อนอื่นให้ดื่มน้ำมากๆหายใจอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนอย่างสบายทำความสะอาดอย่างมีเหตุผล และเคลื่อนไหวอย่างมีสติสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เป็นนิสัยการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลเท่านั้นเมื่ออายุมากกว่า 65 ปีคุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ อาจเป็นเรื่องของชีวิตและความตาย คำถามนี้จะถามคุณเคยเป็นลมวิงเวียนหรือเวียนศีรษะในห้องน้ำไหม กรุณาเขียนไว้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างเรื่องราวของคุณอาจเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะแบ่งปันกับคนที่คุณรักที่มีอายุมากกว่า 60 ปี และสมัครสมาชิก เพื่อรับคำแนะนำด้านสุขภาพเพิ่มเติมที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่มีใครพูดถึง สมองของคุณควรได้รับการปกป้องแม้ในขณะที่คุณใช้ห้องน้ำหากคุณมีคำถาม หรืออยากแบ่งปันประสบการณ์ของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง